สวัสดีพี่น้องที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมช่องบ่าวแนว cmc นะครับ มื้อนี้เป็นโอกาสดีนะครับ ที่ผมได้มีโอกาสมาเยี่ยม ชมวัดป่าโนนสวรรค์ก็จะนำพาพี่น้องเขาไปเยี่ยมชม ซึ่งวัดป่าโนนสวรรค์แห่งนี้ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอทุ่งเขาหลวงนะครับ ตั้งอยู่บ้านยางดอหมู่ที่สี่ตำบลเทิดไทยอำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ด ผมจะพาพี่น้องเขาไปเยี่ยมชมด้านในจะมีจุดใดแน่นั่น ติดตามผมไปด้านในได้เลยครับ จุดแรกครับพี่น้องเป็น องค์เจดีย์ ประธานนะครับ เจดีย์องค์ใหญ่ ที่ ตั้งอยู่ในวัดป่าโนนสวรรค์ คือเจดีย์ปัญจพุทธามหาเจดีย์นะครับ เป็นเจดีย์พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ สร้างขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยสิบสอง ครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเขาไปเยี่ยมชมด้านในครับ เขาเยี่ยมชมด้านในครับพี่น้องครับ อาจจะมืดไปน้อยครับ ด้านในโดยรอบก็ ประดิษฐานพระพุทธรูปนะครับ ปางต่างๆ ไว้รอบ รอบข้างนะครับ สำหรับช่องกลางที่เป็นใจของ องค์เจดีย์ก็จะเป็น พระพุทธรูปนะครับ พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ซึ่งเป็นงานปูนปั้นนะครับ ช่วง สิบปีก่อนหลวงปู่คำปัน ก็ จำวัดอยู่ด้านในนี้นะครับ ซึ่งระยะหลังๆสุขภาพเป็นบ่ค่อยดีก็ได้ออกไปอยู่กุฏิด้านนอก สำหรับในเจดีย์ พระพุทธเจ้าห้าพระองค์นี้ก็เปิดให้พี่น้องได้เขาเยี่ยมชมทุกมื้อนะครับ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ เดี๋ยวติดตามผมไปเยี่ยมชมจุดต่างๆอีกครับ ครับจุดนี้ผมพาพี่น้องมาสู่แดนนรกภูมิ ซึ่งอยู่ด้านหลังองค์เจดีย์พระพุทธเจ้าหาพระองค์นะครับ ซึ่งจุดนี้บ่งบอกเลยครับ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม กรรมใครกรรมมันนะครับ เป็นกรรมของการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เป็นสัมภเวสีนะครับ เปรตตัวสูงใหญ่ครับคลิปนี้ขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดให้กำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ